สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่ของครูไนท์นะคะ ก่อนอื่นเลยเราทบทวนก่อนว่าคลิปที่สามเราเรียนเรื่องอะไรไปคะ เราเรียนเรื่อง เศษ ส่วนที่เท่ากันใช่ไหม เป็นยังไงแล้วเศษส่วนที่เท่ากันอ่ะครูจะยกตัวอย่าง อ่ะ จงหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนเจ็ดมาสามจำนวน เป็นยังไง เขาให้หาสามจำนวนใช่ไหมครูไนท์บอกแล้ว วิธีทำ อันดับแรกทำยังไงคะ เขียนเลยเศษหนึ่งส่วนเจ็ดเท่ากับเศษหนึ่งส่วนเจ็ด คูณใช่ไหมคะ คูณอ่ะเขาต้องการสามจำนวน เขียนมาเลยสามจำนวน เราจะเริ่มจากการคูณเลขอะไรก่อนก็ได้อ่ะสมมุติว่าครูไนท์เริ่มจากเลขสองเพราะฉะนั้นเวลาคูณสองต้องคูณทั้งเศษและ ส่วนให้มันเหมือนกัน แล้วอันนี้คูณ สามก็สามทั้งเศษและส่วน อันนี้คือคูณสี่ทั้งเศษและส่วนหรือบางคนบอกคูณไนท์แล้วคูณห้าหกเจ็ดแปดได้ไหมได้ ได้หมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาเลขอะไรเท่านั้นเองแต่ต้องเศษและส่วนต้องทำไมกันคะ เหมือนกัน แบบนี้ในข้อเดียวกันอะเศษกับส่วนต้องเหมือนกัน อ่ะเท่ากับ หนึ่งคูณสองได้ สอง หนึ่งคูณกับตัวอะไรก็ได้ตัวนั้น แล้วก็ส่วน เวลาคูณ เวลาหาเนี่ย แถวไหนแถวนั้นอย่าไปยุ่งกับแถวอื่นนะคะ อืม นี่นะ อ่าหนึ่งคูณสองได้สองต่อไปเจ็ดคูณกับสองได้เท่าไหร่คะ ได้ สิบสี่ทันนะ นั่นหมายความว่าไงมาเขียนตอบตอบก่อน ได้มาแล้วตัวหนึ่ง หมายความว่าเศษหนึ่งส่วนเจ็ดเนี่ยเท่ากับใช่ไหมคือหมายเท่ากับเท่ากับเศษ สองส่วนสิบสี่ อ่ะ เสร็จแล้วตัวแรกตัวที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อไปตัวที่สอง หนึ่งคูณสามได้ สามแล้วอะไรส่วนอย่าลืมเครื่องหมายส่วนนะคะ เจ็ดคูณสามได้ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ดสูตรคูณต้องได้แล้วนะ อ่ะเพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนเจ็ดมันต้องเท่าอะไรเท่ากับอะไรอีกเท่ากับเศษสามส่วนยี่สิบเอ็ด แล้วนอกจากเศษหนึ่งส่วนเจ็ดมันจะเท่ากับเศษสามส่วนยี่สิบเอ็ดแล้ว เศษสองส่วนสิบสี่ก็ยังเท่ากับเศษสามส่วนยี่สิบเอ็ดด้วย เพราะว่ามันคือตัวเดียวกันนั่นเอง จำได้ไหม แปลงร่าง ก็กลับเป็นเบนเทนคนเดิมถูกไหมคะ อ่า อ่ะ ตัวสุดท้าย หนึ่งคูณสี่ได้ สี่ส่วน เจ็ดคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เสร็จ เอามาเขียนเลย เท่ากับเศษสี่ส่วน ยี่สิบแปด แค่นี้เอง โอเคไหมคะ อันนี้คือเรื่องเศษส่วนที่เท่ากัน ต่อไป แล้วถ้าเศษส่วนตรงเนี้ย เศษส่วนเนี้ย มันเป็นเลขที่เยอะขึ้นล่ะ นักเรียนจะทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวครูลอกโจทย์ให้ก่อน อ่ะ เขาบอกว่า จงหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้มาสามจำนวน เห็นไหมว่าเลขมันเยอะ อ่ะ ครูเปิดอันที่แล้วให้ดู เลขมันน้อยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเลขมันเยอะล่ะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลย กลับมาที่การบ้านของเรา จำได้ไหม มันเยอะใช่ไหมคะ เวลาคูณ เราต้องคูณกันเยอะถูกไหมคะ แล้วถ้าเกิดสมมุติเราไม่อยากคูณกันแบบเนี้ย มันเยอะมากเลย โอกาสที่จะผิดเยอะไหมคะ เยอะ อ่า แล้วจะทำยังไง วิธีการทำ ก่อนหน้านั้นเราใช้การคูณใช่ไหม ถ้าเลขเยอะ ถ้าเศษกับส่วนเยอะ ฟังนะคะ ถ้าเศษกับส่วนเยอะ ให้ใช้การหาร อ่า ถ้าเศษกับส่วนเยอะ และเขาถามว่าให้ให้เท่ากันเนี่ย ถ้าให้เท่ากันน่ะ ถ้าเศษกับส่วนเยอะให้ใช้การหาร แต่ถ้าเศษกับส่วนน้อยอ่ะ เราสา- เราสามารถใช้การคูณได้ อันนี้ในเรื่องของการเท่ากันนะคะ อ่ะ ครูเขียนเพิ่มให้ ถ้าเศษกับส่วนน้อย ให้ใช้การคูณ โอเคนะคะ อ่ะ จะเอาเราสมุดขึ้นมาจดเลยก็ได้นะ เพราะว่าไม่มี เอาสมุดขึ้นมาจดเลย ในเรื่องของการเท่ากัน เฉพาะเรื่องของการเท่ากันนะคะ ถ้าเศษกับส่วนเยอะ เราจะใช้การหารเหมือนแบบนี้ แต่ถ้าเศษกับส่วนน้อย เราจะใช้เรื่องการคูณ การหารเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูการคูณก่อน การคูณใช้กับเศษกับส่วนน้อยใช่ไหม แบบนี้ แต่ถ้าการหารจะเป็นยังไง มาเริ่ม วิธีทำ เขียนเลย เขาต้องการกี่จำนวน สามจำนวน เพราะฉะนั้นเศษสิบสองส่วนสิบแปดเท่ากับ อ่ะสามจำนวน อันนี้จำนวนที่หนึ่งใช่ไหม ต่อไปจำนวนที่สองแล้วก็จำนวนที่สาม ปึ๊บ อ่ะ แล้วยังไงต่อ เริ่มเลยนะ อันแรกก่อนนะคะ เศษสิบสองส่วนสิบแปดลากให้ยาว หน้านู้นน่ะเราเศษกับส่วนน้อยเราใช้การคูณใช่ไหม แต่อันนี้เราจะใช้อะไร เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายหารนั่นเอง หาร แล้วจะหารอะไรคะ ถ้าเป็นการหาร ให้หารทั้งเศษและส่วนลงตัว ถ้าหารนะคะ จดไปเลยนะคะ ต้องหาร ทั้งเศษ และ ส่วน ลงตัวบางคนถามครูไนท์ว่าครูไนท์อันไหนเศษและส่วนล่ะคะ ลืมไปหมดแล้วใช่ไหม มาทวน อันไหนเศษ อันนี้เศษและตัวตรงนี้คือส่วน อีกรอบหนึ่ง ถ้าหารต้องหารทั้ง ทั้งตัวไหนเศษคือสิบสองใช่ไหม ทั้งสิบสองและส่วนคือสิบแปดลงตัว อ่ะคุณถามก่อน มีตัวเลขไหนไหมแม่ไหน ใช้แม่นะ แม่สุกูลนะคะ ที่หารทั้งสิบสองและแปด สิบแปดลงตัวบ้าง แม่อะไรคะ แม่สองนั่นเอง ถ้าไม่ได้นึกไม่ออก ให้เริ่มตั้งแต่แม่สองเลย ลองดูซิว่า แม่สองเนี่ย มันจะหารทั้งสิบสองและสิบแปดลงตัวไหม ถ้าหารลงตัวแสดงว่าเราจะได้จำนวนแรกมา อ่ะ เท่ากับ เอาสิบสองหารอะไร หารสองครูไม่ต้องตั้งการหารนะ ได้เท่าไหร่ สองคูณอะไรได้สิบสอง สอง หก สิบสอง ลงไหมคะ ลงตัวต่อไปสิบแปดหารสองได้เท่าไหร่ สองคูณอะไรได้สิบแปด สอง เก้า สิบแปด บางคนยังงงอยู่เลยทำยังไง สิบสองหารสองไง ตั้งหารยังไงล่ะ เนี่ย โอเคไหมคะ ตัวข้างหลังอ่ะเป็นตัวตั้งหารเสมอ เพราะฉะนั้นสองคูณอะไรได้สิบสอง สอง หก สิบสอง สิบแปดหารสองก็ไปตั้งแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไป ได้แล้วใช่ไหม ตัวแรก อ่ะ เราเขียนก่อน เรามาเขียนก่อน ต่ออบต่อ ตอบ เศษสิบสองส่วนสิบแปดใช่ไหม เอามันมาด้วย เท่ากับเศษอะไร เศษหกส่วนเก้า อ่ะ ได้มาตัวหนึ่งแล้ว เขาต้องการอีกสองใช่ไหม อืม อันนี้ก็ทำไมอีก ลากให้ยาว ปึ๊บ แล้วใส่เครื่องหมายอะไร หาร อ่ะมีเลขไหนอีกที่หาร สิบสองและสิบแปดลงตัวอีกบ้างที่ไม่ใช่แม่สองแล้วเพราะแม่สองเราใช้ไปแล้วใช่ไหม แม่อะไรคะ ถ้าไม่ได้แม่สองแม่สองไปแล้วใช่ไหมต่อไปแม่สามให้เริ่มไล่นะ เริ่มไล่เลยนะตั้งแต่แม่สองเลย อ่ะเริ่มไล่ตั้งแต่แม่สองไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแม่สองเราถูกใช้ไปแล้วใช่ไหมต่อไปเป็นแม่ สาม ดูซิว่าสามหารสิบสองลงตัวไหม สามคูณอะไรได้สิบสองคะ อ่ะสิบสองหารสามได้เท่าไหร่ สามหนึ่งสามสามหกสามสองเก้าสามสี่สิบสองถ้าไม่ได้ ให้ใช้ตั้งหารนะคะ อ่ะต่อไปสิบแปดหารสามได้เท่าไหร่ ได้หกเพราะว่าสามหกสิบแปดไง ทันนะ ครูไปแล้วนะครูถือว่านักเรียนได้แล้วนะหารแค่เนี้ย อ่ะได้มาจำนวนแรกเอ้ยจำนวนที่สองเลยใช่ไหมเท่ากับเศษ สี่ส่วนหก อ่ะต่อไปจำนวนสุดท้าย ลากยาวเลย ส่วนสิบแปดแล้วใส่เครื่องหมายอะไรคะ หารปึ๊บปึ๊บ มีคนบอกครูไนท์แน่นอนสี่ ดูให้ดีถ้าเราใช้สี่ ดูดีนะคะอ่ะถ้าเราเขียนสี่ตรงนี้และสี่ข้างล่างด้วยใช่ไหม ต้องเหมือนกันนะคะทั้งข้างบนและข้างล่างตัวเลขเดียวกัน เราเอาสี่หารสิบสองดูสิ สี่คูณอะไรได้สิบสองมีไหม สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองลงใช่ไหมถ้าเราใช้สี่มันจะลงตัวแต่สี่หารสิบแปดลงตัวไหม ใครมองไม่เห็นภาพครูเขียนให้เลย ถ้าเราใช้สี่นะ สี่คูณอะไรได้สิบแปดมีไหม สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบมีไหมสิบแปด ไม่มีเพราะฉะนั้นแม่สี่เราเอาไหม ไม่เอาต่อไปแม่อะไรคะแม่ห้า อ่ะมาลองดูแม่ห้าเอาห้าหารอะไรคะ ห้าหารสิบสองดูสิต้องหารทั้งเศษและส่วนลงตัวนะคะ เนี่ยหารทั้งเศษและส่วนลงตัวถึงจะเอา เอาห้าหารสิบสองสี่เราใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมขยับออกไปเป็นแม่ห้าต่อ ย้ำนะคะไล่ตั้งแต่แม่สองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆเลยนะ แม่ห้าห้าคูณอะไรได้สิบสองมีไหม ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้ามีไหม ไม่มีสิบสองเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเอาไหม ไม่เอาต่อไปแม่หก ลองแม่หกดูสิ หกสิบสองหารหกได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะหกหนึ่งหกหกสองสิบสองลงตัวไหมลงตัว เพราะฉะนั้น ได้เท่าไหร่ ได้สองส่วน ทีนี้เอาสิบแปดหารอะไรคะหารหก ตั้งเลยตั้งหารเลย ตัวข้างหลังนะคะเป็นตัวตั้งหารเสมอหกคูณอะไรได้สิบแปด หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สามสิบแปดเจอใช่ไหมแสดงว่ามันเจอทั้งข้างบนและข้างล่างเลยใช่ไหมได้ ได้สามเห็นไหมเอามาเลย เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายคืออะไรเศษสองส่วนสาม ง่ายขึ้นไหมมันง่ายกว่าการคูณอีก อันนี้นะคะทวนอีกรอบหนึ่งถ้าถ้าการการเท่ากันเนี่ยการเท่ากันของเศษส่วนเนี่ย เราจะใช้ได้สองแบบแบบแรกคือที่เราเรียนไปคือถ้าเศษกับส่วนน้อยอ่ะให้ใช้การคูณ แต่คลิปนี้เราเจออะไรเจอเศษกับส่วนที่มากใช่ไหมให้ใช้การหาร แต่การหารต้องหารทั้งเศษและส่วนเท่ากันนะคะ ต้องหารลงตัวค่ะ ต้องใช้แม่ไหนเริ่มไล่ตั้งแต่แม่สองแล้วไล่ไปเลยสาม สี่ ห้า หกแม่ไหนที่หารทั้งเศษและส่วนลงตัวก็เอาแม่นั้นมา โอเคนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูพาทำข้อสี่ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเลยค่ะหน้าสิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มเดิมนะคะ เล่มนี้ เล่มเดิมเลยเปิดหน้าสิบค่ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ครูจะช่วยข้อสี่ เพราะบางคนแบบครูไนท์ครับข้อสี่ยากมากเลยค่ะ ไม่ไรมาเดี๋ยวครูช่วยแต่ครูจะช่วยแค่หนึ่งตัว ย้ำหนึ่งตัว ที่เหลือนักเรียนไปทำเองนะคะ อ่ะมาวิธีทำ เศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ว่าให้นักเรียนนะคะ ทำใน สมุดดีกว่า เอาสมุดขึ้นมาทำเลยสี่ข้อนี้ลอกลงสมุดทำแบบครูไนท์อ๋อไม่ใช่ เพราะว่ามันเยอะ นักเรียนจะได้ตั้งหารสบายหน่อย ทำแบบครูไนท์นะคะ สี่ข้อนี้ทำในสมุดนะคะสี่ข้อเลย แต่ครูจะช่วยแค่ข้อสี่หนึ่งข้อ อ่ะเท่ากับเศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วใส่เครื่องหมายอะไรเจอเลขเยอะๆแบบนี้แน่นอนใส่เครื่องหมายอะไร หาร อ่าแล้วหารอะไรล่ะ ใช้แม่อะไรดี เริ่มได้ตั้งแต่แม่สองใช่ไหมคะ สองเนี่ยมันหารสามสิบห้าลงตัวไหม บางคนบอกว่าคุณไนท์คะ หนูหนูต้องตั้งหารนะคะถ้าหนูไม่ตั้งหารหนูจะไม่รู้ใช่ถ้าเลขเยอะแบบนี้ตั้งหารเลย เห็นนะ อ่ะ เริ่มแรกแม่สองใช่ไหม เอาสองหารอะไร สามสิบห้า ดูซิว่าลงตัวไหม เริ่มแรกที่อะไรก่อน สามใช่ไหม สองหนึ่ง สองลบกันเหลือ หนึ่ง แล้วดึงอะไรลงมา ดึงห้าลงมาหารลบดึงนะคะ สองคูณอะไรได้สิบห้ามีไหม สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ด สิบสี่ สองแปด สิบหก มีไหมสิบห้า ไม่มี เพราะฉะนั้นแม่สองเอาไหม ไม่เอา มันไม่มีสองคูณอะไรสิบห้าถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเลย ในเมื่อแม่สองมันหาไม่ลง ต่อไปแม่อะไร แม่สาม แม่สามหารสามสิบห้าเลย ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มตั้งแต่แม่สองครูไนท์บอกแล้วนะ เริ่มตั้งแต่ แม่สองเลย อืม อ่ะ สามคูณอะไรได้สามคะ เดี๋ยวครูหาอะไรปิดก่อน สามคูณอะไรได้สามคะ สามหนึ่ง สาม เสร็จแล้วก็อะไร คุณต้องเขียนหารลบดึงไหมนะ อ่ะ เผื่อบางคนลืมไปแล้ว ใช้ได้ตลอดในเฉพาะเรื่องของการหารนะคะ หารลบดึงของคุณไนท์เนี่ย ทีนี้ลบกันใช่ไหม หารเสร็จทำไม ลบ สามลบสามเหลือ ศูนย์ เสร็จแล้วดึงอะไรลงมา ดึง ลบเสร็จทำไม ดึงใช่ไหม ดึง ห้าลงมา พอดึงเสร็จกลับไปที่อะไร หาร สามคูณอะไรได้ห้ามีไหม สามหนึ่งสาม สามสองหก มีไหมห้า ไม่มีก็ไม่เอา เราต้องการที่หาร สามสิบห้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลงตัว แค่สามหารสามสิบห้า ไม่ลงตัวตัวแรกก็หารไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเอาไหม ไม่เอา ต่อไป แม่อะไรคะ แม่สามแล้วต่อไปแม่สี่ เอาสี่หารอะไร สี่หาร สามสิบห้า อ่ะ สี่คูณอะไรได้สามมีไหม ไม่มีใส่ ศูนย์ สี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์ ลบกันเหลือ สาม ดึง ห้าลงมาทันนะ อ่ะ สี่คูณอะไรได้สามสิบห้าคะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหก มีไหม สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหกเลี้ยว ไม่มี ไม่มีสามสิบห้าเลยใช่ไหม เอาไหมคะแม่สี่ ไม่เอา เราต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอแม่สี่เสร็จปุ๊บแม่อะไรต่อ แม่ห้า อ่ะ แม่ห้าหารอะไร หารสามสิบห้า อ่ะมาลองเลย ห้าคูณอะไรได้สามมีไหมไม่มีใส่ศูนย์ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ลบกันเหลือ สาม พอลบเสร็จทำไงต่อดึงดึงอะไรลงมา หนึ่ง ห้าลงมาอ่ะ ต่อไปพอดึงเสร็จกลับไปที่อะไรหารห้าคูณอะไรได้สามสิบห้า ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบห้า เจ็ด สามสิบห้าลงไหม ลบกันหมดเพราะฉะนั้นลงไหมลงผ่านอันแรกแต่ดูซิว่าอันที่สองผ่านไหม เราต้องเอาห้าทำไมคะ เอาห้าไปหารอะไรอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเพราะครูไนท์บอกแล้วว่า มันไล่ตั้งแต่แม่สองไปจริงก็จริงแต่มันต้องหารทั้งเศษและส่วนลงตัวไอเนี้ยห้ามันหารแค่สามสิบห้าคือตัวเศษลงตัวอย่างเดียว แต่ต้องไปดูก่อนว่าสะอ่าห้าเนี่ยมันหารหนึ่งร้อยสี่สิบที่เป็นตัวส่วนลงตัวไหมถ้ามันหารลงตัวเราต้องเราค่อยเอาห้า โอเคนะคะต้องหารสองครั้งนะ ห้าคูณอะไรได้สี่ได้หนึ่งมีไหมไม่มีใส่ศูนย์ห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ลบกันเหลือหนึ่ง ลบเสร็จทำไง ดึง เปิดตัวต่อไปเลยดึงอะไร ดึง สี่ลงมาอย่าสะเพร่านะคะ อ่ะพอดึงเสร็จกลับไปที่อะไรหารห้าคูณอะไรได้สิบสี่คะ ไม่มีใกล้เคียงต้องเอาใกล้เคียงเพราะมันยังไม่จบเลยเนี่ย ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้ามากกว่าสิบสี่แล้วใช่ไหมเพราะจะต้องเป็น ห้าสองสิบ หารเสร็จทำไงต่อลบ สี่ลบศูนย์เหลือสี่หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์แต่เราไม่เอาศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ตัวข้างหน้าไม่มีความหมายไม่เอาเฉพาะศูนย์ตัวข้างหน้านะไม่เอา อ่ะพอลบเสร็จทำไงต่อดึง ดึงอะไรลงมาดึง ศูนย์ลงมาปุ๊บ ดึงให้ตรงกันนะกับแถวสุดท้าย ต่อไปพอดึงเสร็จกลับไปที่อะไรต่อหารห้าคูณอะไรได้สี่สิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้าห้า แปด สี่สิบลงตัวไหม อ่าลงตัวเพราะฉะนั้นเอาไหมแม่ห้าเอาเริ่มเลยหารอะไรหารห้า ทั้งเศษและส่วน โอเคนะคะ อ่ะพอหารห้าเสร็จแล้ว ได้คำตอบเท่าไหร่เมื่อกี้คำตอบนักเรียนต้องไปตั้งหารอีกไหมเนี่ยกูถามก่อน ต้องไปตั้งหารไหมต้องเอาสามสิบห้าหารห้าอีกไหม อย่าทำอีกนะคะดูเราทำมาแล้วนี่ไง ห้าหารสามสิบห้าแล้ว เพราะฉะนั้นเขียนเลยเท่ากับ เท่ากับเจ็ดนี่ไงเราได้มาแล้วเนี่ยห้าหารสามสิบห้าแล้วไม่ต้องหาแล้ว ต่อไปหนึ่งร้อยสี่สิบหารห้าเราได้ยัง ได้แล้วคือ ยี่สิบแปด โอเคไหมคะ อ่ะ สงสารนักเรียนจังทำสามข้อก็ได้ ทำสามข้อนะคะ ข้อหนึ่ง สอง สามอันนี้ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ทำหนึ่งสองสามนะคะทำแบบครูไนท์เลยนะ เนี่ยทำแบบนี้นะคะ ทำใส่สมุดนะคะเขียนมาแบบนี้เลย หน้าสิบข้อหนึ่งสองสามนะคะสี่ไม่ต้อง สงสัยตรงไหนถามนะคะ